น้องพลอยจะบอกพี่เอ็มได้ยังคะว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร แต่แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนให้พี่เอ็มเดานะคะ ก็มีสับปะรดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีกุ้งเนี่ยมีเอ่อแล้วก็มีเนื้อปูด้วยเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานทะเล
ถูกต้องเลยพี่เอ็ม วันนี้พลอยจะทำข้าวผัดสับปะรดค่ะ
อ่ะสับปะรดมีสับปะรดเหมือนกันก็
โอเคถูกครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่งนะคะ
โอเค โอเค
โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้าวที่หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สับปะรดนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ
อืม
ก็จะมีเกลือ มีซีอิ๊ว มีพริกไทย มีกระเทียม มีแครอท แล้วก็มีหัวหอมใหญ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อปู แล้วก็เป็นกุ้ง frozen จาก CP นะคะ เพราะว่าสดสะอาดแล้วก็มีเนื้อแน่นด้วยค่ะ
Oh my darling, oh my darling, oh my
ค่ะ ขั้น ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกกุ้งกันก่อนค่ะ เพราะว่ากุ้งอันนี้เราซื้อมาแบบเขาแช่แข็งใช่ไหมคะอันนี้พลอยเอามาวางไว้อุณหภูมิห้องให้เขาแบบคลายตัวนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลวกกันค่ะ
พี่เอ็มนะคะก็จะหั่นส่วนผสมนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าน้องพลอยเนี่ยเขาเตรียมครีมมาไว้นะคะ ซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยจะมีการ decoration ที่ค่อนข้างที่จะต้องให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันมากๆค่ะ
ใช่แล้วขอชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะพี่เอ็ม
โอเคได้เลยค่ะ
พลอยลวกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะรบกวนพี่เอ็มช่วยหั่นให้พลอยหน่อยนะคะ
ค่ะ
สักประมาณสามตัวนะ
โอเค
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ที่เหลือนี้เก็บเอาไว้ตกแต่งนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ
You are restless, very young.
และตอนนี้นะคะพลอยกับพี่เอ็มก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือปรุงกันเลยค่ะ
Audio Jungle.
แล้วอย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ
กระเทียมนี่ต้องคั่วสักขนาดไหนคะ
จนให้สีเหลืองพอประมาณค่ะพี่เอ็ม แต่ว่าอย่าให้สีเขาเข้มเกินไป
อืม
เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้ให้เขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองนิดนึง แล้วเราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ เพราะว่าแครอทเขาเป็นผักที่สุกยากนะคะ เราก็เลยต้องใส่ไปเป็นสิ่งแรกๆเลยค่ะ
นี
เราจะผัดจนก่ว่าหัวหอมนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีใสนะคะ เพื่อให้มีรสหวานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือใส่ข้าวที่หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปเลยค่ะ
น้องพลอยคะจริงๆข้าวผัดสับปะรดเนี่ยต้องมีรสชาติยังไงคะ
หวานอมเปรี้ยวค่ะ เพราะว่า
อืม
รสหวานจากสับปะรดแล้วก็รสเปรี้ยวจากสับปะรดเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
อ่า แล้วเราก็ปรุงด้วยนี้นะคะซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ลงไป
Audio Jungle.
จะสังเกตว่าพอยังไม่ได้ใส่เกลือลงไปนะคะ เพราะว่า
เพราะว่า
เมื่อกี้เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วค่ะ ให้ชิมรสก่อนนิดนึง
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติขาดอะไรเดี๋ยวเราค่อยเติมลงไปดีกว่านะคะ
โอเคได้เลย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่เอ็ม
ออกหวานค่ะเพียงว่าใส่เกลืออีกสักนิดนึงน่าจะโอเค
ได้เลยค่ะใส่เกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ ค่ะหลังจากที่เราผัดข้าวผัดสับปะรดจนเขาแห้งแบบนี้นะคะพลอยจะพักเขาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมที่เป็นน้ำจิ้มกันค่ะวันนี้เราจะฟิวชั่นนิดนึงค่ะนี่เป็นมายองเนสนะคะแล้วก็ใส่น้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อให้ได้กลิ่นอายของที่เรามาทะเลนะคะพี่เอ็ม
อืม อืม
โอเคค่ะงั้นคราวนี้เรามาประกอบร่างกันเลยค่ะ ทาดา นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูข้าวผัดสับปะรดของพลอยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเขาก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอามาขึ้นรูปให้ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เขาก็ดูน่าทานขึ้นแล้วนะคะ มาแล้วคราวนี้นะคะพลอยทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องเป็นตาพี่เอ็มแล้ว วันนี้พี่เอ็มจะโชว์ฝีมืออะไรให้พลอยทานนะคะ
ได้เลย น้องพลอยก่อนที่เราจะทำเนี่ยพี่เอ็มว่าเช็คอินกันก่อนดีกว่า
ได้เลยค่ะ มาไกลถึงหัวหินต้องเช็คอินกันหน่อยแล้ว
เป็นธรรมเนียมของเราอยู่แล้วนี่
หุยพี่เอ็มเคสน่ารักจังเลยอะซื้อที่ไหนอะคะ
หืม ทำเองจ้าใช่
จริงวะ
นี่พี่เอ็มวาดเอง
หุยวาดรูปสวยขนาดนี้อะสั่งได้นะคะท่านผู้ชม นี่ว่าแต่พี่เอ็มมีเมนูอะไรมาให้พลอยชิมเลย
เป็นเมนูที่พี่เอ็มเอ่อ create ขึ้นมาเองเลยนะคะ ก็เป็น coconut roll cake นั่นเองค่ะ
อุ้ยน่าทานอ่ะ
ส่วนผสมการทำเค้กโรล coconut อันดับแรกเลยก็เป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็นี่เลยเป็นนมสดชนิดจืดนะคะ
นะ
ก็มีวิปปิ้งครีม ก็มีไข่ไก่ใช้ขนาดเบอร์สองนะ
ค่ะ แล้วในชามนี้นะคะ เป็นชาม
เป็นแป้งเค้กค่ะ แล้วก็อันนี้ผสมผงฟูมาแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ส่วนชามเล็กอันนี้ค่ะ ก็คือมีน้ำตาล แล้วก็น้ำมัน แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมะพร้าวด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้เรามาทำแป้งก่อนดีกว่านะคะ แป้งชนิดนี้นะคะ ก็เรียกว่าชิฟฟ่อนนั่นเองค่ะ
ชิฟฟ่อนที่เขามีเนื้อนุ่มๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอเคค่ะ
เริ่มจากอันนี้เรามีส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้ว เหลือแค่นำไข่สามฟองนะคะ สูตรนี้ แล้วก็มาแยกไข่ขาวนะคะ แล้วก็ใส่ไข่แดงในชามเล็ก
โอเคค่ะ
จะให้น้องพลอยช่วยเพียมคนแป้งส่วนผสมของแป้งนะคะก็คือการที่นำตะกร้อมือนี่แหละค่ะ
โอเคค่ะ
คนให้ไข่แดงแตกเข้ากันนะคะ ผสมกับน้ำมันแล้วก็นมน้ำมะพร้าวที่เราเตรียมเอาไว้ในชามเล็ก
ค่ะ
คนด้วยความเร็วนิดนึงค่ะ เพื่อว่าให้แป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ให้เนื้อเนียนเข้ากันได้อย่างดีค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องคนส่วนผสมสักพักนึงนะคะ ให้เนื้อเนี่ยเนียนแล้วก็เข้ากันได้อย่างดีก่อนนะคะ
ค่ะ
เอ็มก็จะใส่ส่วนผสมของ cream of tartar ค่ะ ใส่ในไข่ขาวนะคะ ประมาณสักหนึ่งส่วนแปดค่ะ เพื่อที่ให้ไข่ขาวของเราเนี่ยฟูแล้วก็เนียนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตีไข่ขาวนะคะ เพื่อที่จะให้ไข่ขาวฟูขึ้นค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำตาลนะคะ ส่วนผสมของไข่ขาวที่เราตีด้วยความเร็วแล้วก็ผสมกับน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะฟูแบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนำส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ
เนียนมากเลยค่ะ ส่วนผสม
ใส่ลงไปในชามผสมแป้งเมื่อกี้นี้ค่ะ ส่วนผสมที่เป็นเนื้อแป้งของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เราคนกับไข่ขาวนะคะ จะเป็นเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เทลงใส่ถาดนะคะ ที่เป็นพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทุกขั้นตอนไม่ว่าเราจะคนแป้งเค้กหรือว่าเทใส่ถาดเนี่ยนะคะ ก็ต้องทำด้วยความนุ่มค่ะ
เบามือที่สุด
เบามือมากๆ ใช่แล้ว เรียกได้ว่าต้องพิถีพิถันค่อนข้างมากหน่อยนะคะ กับการทำชิฟฟ่อน อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เวลาเวลา สิบห้า นาที
โอเคค่ะ แล้วเข้าแล้วนะคะ
ค่ะ ทีนี้ในชิฟฟ่อนเวลาออกจากเตาแล้วต้องเคาะด้วยนะคะ เคาะเพื่อว่าไม่ให้แป้งมันยุบตัวลงไปค่ะ เพราะตอนนี้ส่วนผสมของขนมเราค่อนข้างฟูอีกเท่านึงแล้ว แล้วก็วางพักไว้ก่อนนะ ให้มันเย็น ทีนี้ค่ะเรามาทำส่วนผสมที่เป็นไส้ของเค้กกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือการตีวิปปิ้งครีมนั่นเอง ส่วนผสมที่จะใส่ลงไปเพิ่มรสชาติให้มีกลิ่นมะพร้าวมากขึ้นก็คือน้ำมะพร้าวนั่นเองนะคะ เอ็มจะใส่สักประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ
เดี๋ยวสลับกันคนแล้วกันนะคะพี่เอ็ม
ได้เลย ใช้แรงงานน้อง <laughs> เวลาตีวิปปิ้งครีมนะคะ ก็ตีให้เป็นลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ถ้าเกิดบางคนที่คนผิดวิธีคนยังไงคะน้องพลอย
คนอย่างนี้นะคะก็จะตีขึ้นเท่าไหร่ก็จะไม่ขึ้นสักทีนะคะ
คนอย่างนี้ ใช่ก็ไม่ขึ้น
ก็ต้องตีแบบนี้เพื่อเอาอากาศให้เข้ามาเยอะที่สุดนะคะ
โอเค อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราใส่ส่วนผสมของเนื้อมะพร้าวลงไปกับวิปปิ้งครีมค่ะ สูตรนี้เนี่ยเอ็มทำแบบง่ายๆเลยนะคะ คือเหมือนกับว่าแค่เอาวิปปิ้งครีมตีฟูเสร็จแล้ว แล้วก็ส่วนส่วนของเนื้อมะพร้าวผสมลงไปในเนื้อครีมนั่นเองค่ะ เราก็
ไปแช่ตู้เย็นนิดนึงใช่ไหมคะ
จะไปแช่ตู้เย็นนะคะ
สำหรับเมนูแรกของเราสองคนวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาน่าทาน้มากๆเลยใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเย ใช่แล้ว
พี่เอ็มคะแล้ววันนี้นะคะพอได้เตรียมไดอารี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาบันทึกไดอารี่หน้าแรกของเราสองคนกันนะคะ
โอเค เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Food Diary by CP ของเราก็ได้หมดลงแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามน้องพลอยแล้วก็พี่เอ็มนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ดูทีวีค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะ ช่อง ที เอ็น เอ็น สอง นะคะ เวลาเที่ยงตรงค่ะ และ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะ และสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ Facebook slash Food Diary นะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณฮาราจูกุสตรีทนะคะสำหรับเครื่องประดับเก๋ๆแนวๆนะคะ
ค่ะ และ Green Gallery หัวหินค่ะสำหรับที่พักและสถานที่สวยๆ อย่างนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ รายการ Food Diary by CP ต้องขอขอบคุณ Green Gallery หัวหินอีกครั้งครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆในครั้งนี้ นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีห้องพักสวยๆ ให้เลือกพักตามความชอบ โดยแต่ละห้องจะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันไปตามคอนเซปต์ครับสำหรับคนที่ชอบงานศิลปะนะครับ ที่นี่ก็มีห้องแกลเลอรี่โชว์งานศิลปะมากมาย ให้คุณได้ชมครับ นอกจากนี้นะครับยังมีห้องอาหารสำหรับท่านที่ต้องการมาทานอาหารแบบครอบครัว และร้านกาแฟสำหรับท่านที่ชื่นชอบการนั่งชิลๆรับลมทะเล เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียว คุณจะได้รับความสุขไปแบบเต็มๆเลยครับ